ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีในวันธรรมดา ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงกว่าๆแล้ว4 โมงเย็นนะ รู้สึกวังเวง <laughs> ยังไม่มืดเลย จากหน้าทางเข้า เดินมา ข้างในจุดตรวจอุณหภูมิ ที่ซื้อตั๋ว เดินชมสัตว์คนไทย 50 นั่งรถชมสัตว์ 300 ต่างชาติ 800
ตอนนี้เดี๋ยวแนะนำลูกค้าไปดูโชว์เสือก่อนนะคะ
เดินเข้ามาจากทางนี้ใช่ไหมตรวจตั๋วเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ให้ไปชมโชว์เสือก่อน โชว์เสือก็คืออันนี้โชว์เสือก็คือเป็นซุ้มเล็กๆอันนี้ละมั้ง พฤติกรรมสัตว์นักล่าก็คืออันนี้ก็คือออกไปข้างนอกตรงนี้ จะเข้าจะออกกี่ครั้งก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปดูโชว์เสือตอน5 โมงเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินออกไปข้างนอกตอน5:40เสร็จปุ๊บแล้วก็ Dancing Show เหรอ หมดแล้วปุ๊บก็ไปนั่งรถชมสัตว์ แต่ว่าไอ้สวนสัตว์ตรงนี้มันจะปิดตอน2 ทุ่มมั้ง เชียงใหม่ ไนท์ซาฟารี ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงครึ่ง และตอนนี้คือหน้าฝน ฝนมันก็จะต้อง ตกแบบนี้ เขามีร่มให้ยืมด้วยนะ ใช้ บัตรประชาชนยืมร่ม ปั๊มเป๋อมากเลยอะ
ไม่ใช่ครึ่ง
จองไว้วันที่17แต่มาวันนี้วันที่16ไปเถียงกับพนักงานอีกว่าวันนี้วันที่17
อ้าวก็จำวันผิด
เที่ยวหน้าฝนของจริง เราต้องมีร่ม Tiger Show มาทางนี้ ฝนตกก็ดีนะ ตรงที่ว่ามันไม่ร้อนไง มันก็ตกปล่อยๆทำให้เราเย็นด้วยแหละ แล้วก็คนน้อยมาก แต่เรียกว่าน้อยเลย <laughs> ไม่เรียกว่าคนอยู่ไหน
อืม
ไม่ค่อยมีคนแต่พากย์เสียงยังตื่นเต้นอยู่นะ
เออนะอาจจะเป็นเสียงที่อัดไว้ก็ได้
เฮ้ยเขาพูดอยู่นะ
อ๋อเหรอ <chuckles>
แต่เดี๋ยวพอโชว์เริ่มมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็มีคนมาเองแล้วนะ <laughs> ไปหลบอยู่มุมไหนก็ไม่รู้นะ
เออ
อุ้ยที่นี่มีหงส์ด้วยล่ะ
Bye bye อันนา
bye bye อันนาเอาหน่อย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ Station We must take to attention to care health of animal.
ตัวนี้ชื่อว่า นีโม่นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาหรือเป็นสิงโตกัน แน่นะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสิงโตหรือเป็นหมากันแน่นะ
ให้ผู้ฝึกของ
เออ
ดูมันเหมือนหมาเลยนะ
เราแปลงสวนอยู่ให้ผู้ Green and Heart The space between active and living ค่ะส่วนน้องที่อยู่ตรงกลางนั้นเป็นตัวลอยที่ดีตามสัญชาตญาณนะตัวสวนจะมีลักษณะคล้ายตัวอักษรจีนคำว่าวังซึ่งหมายถึงราชา
มันไม่ใช่สิงโตแล้วแหละมันเป็นแมวชัดๆมันเป็นแมวยักษ์
Body of White Tiger are the same as the King of Bengal 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะหาง
เฮ้ยใช้งานหลายรอบมากเลยอ่ะ เขาสั่งให้ม้วนตัว ยังกินไม่เสร็จอ่ะ มีชื่อออร่า คีล่า ไลล่า คนสั่งเขาก็ใช้เสียง
จะรีบกันหน่อยแล้วเลยนะเอาพร้อมไหมคะเอารอบที่หนึ่งนะคะ
เขาใช้เสียงในการสั่ง
ตามด้วยรอบที่สองกันเลยค่ะเลยล่ะ
ผู้ฝึกอ่ะ เขาใช้เสียงเขาไม่ได้ใช้มือว่ะ ตอนแรกนึกว่าเขาใช้มือ
รอบที่สองนะคะเลยล่ะพร้อมไหมคะเอา
โอ้ดูขี้เกียจเนาะไลลาเนี่ย
ที่สองนะเนื่องจากสีขนที่เห็นได้ชัดเจน หล่อเหลามากเลยนะคะ
โอ้ยน่ารักหมดความน่ากลัวไปเลยอะนั่งแบบเนี้ย มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้เจ้าหน้าที่ของเรานำเสือเข้าประจำจุดเพื่อความ
มีตีมีดื้อด้วยอะ มันร้อนด้วยมันร้อน
เจ้าหน้าที่ของเราถึงกับลงไปในน้ำกันเลยนะคะ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเสือกลัวคนวะ คนไม่กลัวเสือวะ เสือดันกลัวคนเว้ย เอาแล้ว
แสดงว่ามันไม่ปกติที่มันลงไปไม่งั้นเขาจะไม่ยอมกางเกงเปียกน้ำนะ
อันนี้ยาย่าที่ลงไปเล่นน้ำใช่ไหม
เออ
ขึ้นไปแล้วค่ะและเสือยังสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่วกระโหลกศีรษะของเสือสู่ในวัวตัวนี้ใช้เป็นแรงกดทับเมื่องับเหยื่อนั่นเองค่ะ
เอออันนี้เก่งสุดเลย
เยี่ยมมากเลยค่ะยาย่าตั้งท่าให้ดีเลยนะคะมายาค่ะ ว่าไงคะมายาเอ้าจับ
โอ
เฮ้ยแต่
้
ค่ะสวยแก้วมองกันด้วยนะคะยาย่าค่ะ
สูงนะ เหมือนเป็นขนมมากกว่า โอ๊ยแต่ทำไมเขาทำให้มันสูงขนาดนั้นน่ะ
เอาว่าไงคะเอาจับตัวแต่ยังไม่ได้นะคะรอบนี้นะคะต้องได้เลยค่ะยาย่าเอาว่าไงคะจับ
ตัวนี้ชื่อลำยองมันไม่ยอมลุกอ่ะ
เกลียดเกลียด
ว่าไงคะเอาจับแต่ยัง
คือมันไม่ใช่ว่าจับไม่ได้นะแต่เขาแกล้งดึงขึ้นไง จบจาก Tiger Show โชว์ประมาณสัก25 นาทีก็โอเคนะสนุกดีน่ารักดีแล้วตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วด้วยอากาศเย็นสีบายเที่ยวหน้าฝนก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด
ด อืม
แต่เราจินตนาการไปไกลแล้วว่าโอ๊ยเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตก แล้วจะตกอีกไหม มาเที่ยวแบบชิลๆ
ส่วนใหญ่มันหยุดแล้วหยุดเลย ที่นี่ก็ตกไม่เหมือนที่ยุโรปยุโรปก็ปล่อยๆทั้งวันแต่อันนี้คือหนักเป็น ช่วงเดียว
บางทีเราก็แบบมีความรู้สึกว่ามาเที่ยวหน้าฝนเนาะมันจะคุ้มเหรอฝนตกแล้วเราจะเที่ยวอะไรได้มากมายก็มันก็จริงนั่นแหละว่าฝนมันก็ตกอะแหละแต่ว่าถ้าเราทำใจแบบชิลๆอ่ะ ได้ก็ดีตกก็ไม่เป็นไร มาหน้าร้อนก็ได้หน้าหนาวก็ได้หน้าฝนก็ได้เอาตามที่เราสะดวกอะหงส์นี่เราจะเห็นได้ตามบึงทั่วไปในยุโรปเนาะที่เมืองไทยเราก็มีหงส์นะ
โอ้แสดงว่ามันอยู่ได้ทุกที่ใช่ไหม
ตัวนี้วิ่งเร็วมากเลยอ่ะ มันวิ่งในน้ำนะมันไม่ได้ว่ายน้ำ
<laughs> เห็นเหมือนลอยอยู่ความจริงคือใช้ขาตะกุยน้ำข้างล่าง
เขาน่าจะมีเรือถีบให้ถีบเนาะ ตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกเพื่อที่จะมาชม Night Predator โชว์ตัว
น้ำกินได้นะเข้าไปอ่ะ
เม่นเป็นสัตว์ที่มีความเชื่อว่า
อ่ะเดินไปนะจ๊ะลูกจ๋าเอ้ยขนฟูน่ารัก อย่าสะบัดมาละกัน อันนี้ไม่ได้ลากตัวจริงนะไม่ใช่ลากกวางของจริงนะ แค่แสดงให้เห็นถึงการลากแล้วก็การล่าสัตว์เฉยๆไม่ใช่ของจริงนะเนี่ย เนี่ยไม่ใช่ของจริงเป็นหุ่นอ่ะ อันนี้ไฮยีน่า มากินของเหลือของสิงโตเมื่อกี้นี้ ตกลงมันชื่ออะไรอ่ะ ยังไม่รู้จักชื่อมันเลย เหมือนมันมองเนาะ เหมือนมันมองคนดูอ่ะ
ซึ่งเกิดจากการผิดปกติของยีน
เพิ่งมาดูเมื่อกี้นี่
โดยไม่ใช่สัตว์เกิดโดยแท้จริง
โชว์เมื่อกี้เสร็จแล้วโชว์อันนี้ต่อเลยใช่ไหม
ปัจจุบันมีเสือโคร่งขาวประมาณ 200 ตัว พบในธรรมชาติน้อยมาก
คิวเยอะ
คิวเยอะนะเนี่ย
ส่วนใหญ่อยู่ตามสวนสัตว์
ดูมันเลิกลักเลิกลักเนอะ
อาจจะมีคนอยู่ข้างหลังฉากเยอะ
ความรู้สึกเหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนพ่อแม่ส่งลูกขึ้นมาบนเวทีอ่ะ ลูกตัวเล็กๆอ้าขึ้นมาทำอะไรเหรออะไรเงี้ย อุ๊ย คนดูเยอะแยะเลย มันจะปีนไหมเออมันจะปีน
อันนี้ปีแล้วโอ้
โอ
白老虎很少在野外发现，在大约100年中，只有12个
้
มองหาอาหาร
白老虎在印度野外
อ๋อมันมีอาหารอยู่ข้างบน
它们。
กระดิกหางโชว์ก้นนี่ อันนี้ชื่อว่าเสือจากัว เขาบอกว่าเสือจากัวเนี่ยเขาว่ายน้ำเก่งด้วยนะ
ลงแล้ว
ลงมาแล้ว นี่ไง อันนี้ชื่อว่าเสือโคร่ง โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวออกมาก็ทะเลาะกันเลยเหรอ มันแสดงใช่ไหม มันคือการแสดง
เอาเฮ้ยว่ายได้ด้วยเหมือนกัน
เฮ้ย มันว่ายน้ำได้ด้วยว่ะ เฮ้ย เสือโคร่งว่ายน้ำได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวมันตกน้ำหรือว่ามันว่ายน้ำ <laughs> อุ๊ย ว่ายน้ำน่ารักอย่างกับหมาตกน้ำเลยอ่ะ
มันแค่ว่ายเฉยๆ
เออ ใช่ มันไม่ได้ดำน้ำใช่ใช่
ว่า หัวยังอยู่หัวยังลอยอยู่เหนือน้ำ
หัวมันลอยอยู่เหนือน้ำนะน่ะ เอ้ย ทำไมมันถึงว่ายลงไปอ่ะ เขามีเหยื่อล่อ อุ๊ย มันยืนถึงด้วยอ่ะ มันยืนบนพื้นถึงด้วยอ่ะ เขาฝึกยังไงให้มันลงไปว่ายน้ำอ่ะ มันไม่ได้มีเหยื่อเลย ลงไปอีกแล้วอ่ะ ทำไมมันถึงลงอ่ะ ดูดิ มันเหมือนมันตกน้ำมากกว่าเนอะ แล้วมันก็เอาขายืนอ่ะ <laughs> เหมือนเราตอนว่ายน้ำเลยอ่ะ เอา
เออ
ขาดันพื้น และนี่ก็คือ Tiger Show แบบพิเศษ
Black Tiger ลูกของเสือ
ต่อไปก็เป็น Dancing Show เดี๋ยวมีสัตว์หรือเปล่า หรือว่ามาดูคน
แต่งตัวอย่างนี้คิดว่าจะมี
อ้าวเหรอ ก็นี่มันสวนสัตว์ไม่ใช่เหรอ ตอนแรกนึกว่า Dancing Show จะแบบว่าเอาสัตว์มา Dancing ไง <laughs> เป็นคนมารำสวยดี สวยดีเขาทำสวยดี แต่ว่าจบแบบงงๆว่าอ้าวจบแล้วเหรอเออลุกได้ยัง
แต่เรามาดูสัตว์ไง
<laughs> วันนั้นน่ะที่เราเคยมาเขาจะมีแสดงโชว์แบบรอบกองไฟหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะที่มีพ่นไฟด้วยอ่ะ
อ๋อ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 หรือว่าหน้าฝนจะเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนเพราะว่าฝนชอบตกบ่อย
เออหน้าฝนใช่ใช่ในร่มไง ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวหรือไม่ใช่หน้าฝนเขาก็จะแสดงตรงนี้ มีพ่นไฟด้วยนะอันนั้นอ่ะ สวยดี
เออเหมือนเวลาไป
ตอนกลางคืนอ่ะ
ทัวร์เกาะ
sweet bun อ๋อ มันเป็น bun แล้วก็ข้างในเป็นไส้ครีม 25-30 บาท โอ้โหดูอนาถนิดนึง <laughs> เพราะว่ามีเวลาน้อย โอ้โห นี่โดนไฟไหม้หรือเปล่า เฮ้ยเขาอาจจะโดนไฟไหม้มั้ง เฮ้ยสนามเด็กเล่นแบบนี้เหมือนอยู่ที่ฝรั่งเศสเลยเนอะ ที่ฝรั่งเศสอะชอบมีไอ้อย่างเงี้ยที่ปีนๆอะใส่สัตว์เข้านอนหมดแล้วมั้ง เงียบเชียว
เอาว่าต้องมีสัตว์บางส่วนที่ถูกโละออกไปอ่ะก็สงสัยว่าพอเขาโละออกไปแล้วพวกนั้นไปอยู่ไหนหรือว่าถูกขายต่อไปให้ที่อื่น
มันขายต่อกันง่ายขนาดนั้น
เอาไหมเขาจะไปอยู่ที่ไหน
นั่นน่ะ อีน่ากลัว เป็นตัวจริงไหมหรือว่าเป็นรูปปั้น ตัวจริงอยู่แล้วเนอะ
เออตัวจริงเนี่ยขยับลูกตาอยู่
อ๋อ มันกระพริบตาอยู่เนาะ อันนี้มันเป็นสัตว์ประเภทแมลงนะรู้ป่ะ เพราะว่ามันคือเต่าทอง ไม่ใช่ มันคือเต่าเหลืองต่างหาก อยากจะบอกว่าเขาปิดปรับปรุงเยอะมากอะ คือมันมีอยู่2แบบนะ ปิดปรับปรุงแบบกำลังปรับปรุงจริงๆ แบบที่2คือรอเงินปรับปรุงอยู่ <laughs> เพราะว่าปิดโควิดไปตั้ง2ปี
เออคือ
น่าจะปรับปรุงได้แล้วนะอะไรเงี้ย
โอ้เนาะไม่ได้ปรับปรุงจริงนี่แบบว่าไม่มีงบก็เลย
ทุน งบมันหมด แต่ว่าไอ้ตรงสะพานนี้เขาทำดีเนาะ
ไอ้อันนั้นท่อนไม้หรือ
อุ๊ยจระเข้อ่ะ อันนี้ชื่อว่าตะโขง มันต่างยังไงกับตะเข้
ก็คือปากแหลมตัวเล็ก
ไงตะโขง false false ที่แปลว่าผิดเหรอ
คือจิ้งจกยักษ์นั่นแหละ
อ๋อ คือจิ้งจกยักษ์ ไม่เห็นจะมีคำว่าครอโคไดเลยอะ
มันไม่ใช่มันปากเล็กแค่นี้มันจะไปกินใครได้
ผมเคยได้ยินไหมตอนหน้าฝนน่ะเขาจะมีจระเข้หลุดออกมาจากฟาร์มอะ
โดยรวมก็ทำดีแต่ว่าก็เหมือนกับราชพฤกษ์วันก่อนก็คือตอนเปิดตัวเมื่อกี่ปีที่แล้วอะ10 กว่าปีที่แล้วอะแนวความคิดที่ดีที่ว่าเป็นแบบ outdoor ใช่ไหมให้สัตว์อยู่กึ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วคนก็เดินบนสะพานไม่ไปเบียดเบียนสัตว์แต่ว่าเวลาผ่านมาก็เหมือนกับที่อื่นก็คือขาดการบำรุงรักษา ก็หมายความว่าเราไปดูกี่ปีที่แล้วแล้วก็มาตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยขาดการพัฒนาแต่ไอเดียเริ่มต้นดีก็เสียดาย
จริงๆขาดเงินด้วยแหละ ตัวนี้เดินมารับแขกเลย
ทำไมเดินเครื่องอย่างนั้นล่ะ
มีความสุขดีไหมคะ เหมือนดองกี้นะ
ดองกี้โฮเต้เอ้ยไม่ใช่ ตัวใหญ่อยู่ไกลๆ
เฮ้ย ทำไมมันเดินกระเพกกระเพกไหม อุ๊ย เป็นไรอะบาดเจ็บเหรอ อุ๊ย น่าสงสาร ตัวนี้เขาชื่อหมีสล็อต ตกลงมันเป็นตัวสล็อตหรือมันเป็นตัวหมี
หรือมันรวมร่างกัน จะได้
ผสมพันธุ์กันนะ
ช้าเหมือนสล็อต
อันนี้พบกับนกหลากชนิด เหมือนตรงนี้จะเป็นที่ล้างเท้าเนาะ แต่ไม่มีน้ำว่ะ โอ้โห แต่จี้ว่าเขาทำดีนะ ตรงที่ว่ามันไม่เหม็นเลยอ่ะ
โอ้เอาอันนี้กั้นไม่ได้ขึ้นอ่ะ
อ้าว เออ มันก็ต้องมีบางส่วนนั่นแหละที่เขาแบบปิดอะ กลิ่นมันไม่เหม็นเลยอ่ะ แล้วก็ทำแบบสะอาดด้วยนะ
คือมันโอเคในตอนคนคิดไงก็เหมือนเดิมอ่ะ
แต่เสียดายที่ไม่ได้พัฒนาให้ ดีขึ้น
อืม
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในกรงนก แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนกสักตัวเลย
นี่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 
เพราะว่าอะไร อุ๊ย อุ๊ย นก นก เธอเจอแล้ว เจอแล้ว
อะไรนะ
เพราะว่าตอนนี้มันพลบค่ำแล้วไง 6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย นกเขาก็ต้องเข้ารัง เขาจะนอนแล้วด้วยไง น่าจะเป็นเวลานอนของเขาแล้วนะ ดูดิ เขากำลังสวีทกันอยู่เลยอ่ะ กระดิกแขน เธอ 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 เธอไม่หันมาเลยล่ะ เธอ
เธอหลับอยู่
ในภาพมืดๆแบบนี้
ไม่ต่ำกว่าสี่ตัว
ในตาเปล่าจะเห็นนกหลายตัวมาก เอ๊ะ ใช่ตัวนี้ไหมที่มันออกมาแสดงเมื่อกี้เนี้ย
ก็คล้ายๆนี่ชื่อเซอร์วอลเป็นแมวป่า
แต่เรามาตอนกลางคืนก็ดีเนาะ เพราะว่ามันตื่นไง ถ้าเรามากลางวันมันหลับไง
อ๋อ อ๋อ
มันออกมาไม่ได้ใช่ไหม เหมือนมันจะมองเราอยู่อ่ะ เฮ้ย โหย แบบว่าระยะประชิดมากอ่ะ
<laughs>
เขาแอบดูเราเนาะ เขาดูเราหรือเราดูเขาอะ
มันอาจจะไม่เห็นก็ได้นะข้างในอาจจะมืดเลย
เห็น มันเห็น แต่ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปใกล้ๆ เขาจะหนีไหม โอ้ ระยะประชิดมากเลยอะ อันนี้คือเสือไฟ
แต่ภาษาอังกฤษยังชื่อว่า Golden Cat
ตกลงมันเป็นเสือหรือเป็นแมว
มันน่าจะเป็นแมวแต่ทำไมเรียกเสือไป
มาดูสัตว์ตอนกลางคืนนี่ก็สนุกไปอีกแบบนะ เพราะว่าเราจะเห็นมันตอนนอนด้วยล่ะ อันนี้คือคิงคาจูเหรอ
มันไม่ได้หน้าตาอย่างนี้นี่แขกไม่ได้รับเชิญแอบมากินอาหารมัน
ไม่ มันอาจจะเป็นคิงคาจูก็ได้
เหรอ
คิงคาจู
ไอ้พวกนั้นตัวใหญ่จะตาย
แล้วหน้าเหมือนหนูเลยนะ
แอบเข้ามาได้ไงเนี่ย
เฮ้ย เออว่ะ
ปีนด้วยอ่ะ
โอ้โห แถวบ้านเรียกฉวยโอกาส
เอ้ยเดี๋ยวมันเป็น
มันเป็นคิงคาจูหรือเปล่า ดูมัน
โอ้โหมาจากหลังคาเหรอ
อ๋อ อุ้ย มีร่วงด้วย คิงคาจูตัวจริงคืออันนี้ แล้วมันก็มองด้วยนะ
เอ้ยพวกแกโดนแย่งอาหารไปอ่ะ
แกไปดูซิว่าใครมาแย่งอาหารบ้านฉันน่ะ
เหมือนเอเลี่ยนนิดๆเอ้ยเหมือนโยดา
เฮ้ย แต่ เราก็หน้าตาคล้ายๆกัน เธอก็แบ่งๆกันหน่อยไม่ได้เหรอ ตัวนี้ชื่อคาโบนาร่า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คาบีนาร่า
เอ้ยแคพีบาร่า
อ๋อ แคพีบาร่า โอเค นึกว่าคาโบนาร่า ตัวนี้ชื่อว่าสมเสร็จ
เหมือนช้างตัวเล็กเลย
ข้างหน้าเลยละกัน นี่น่าจะเป็นคนภาคตรงนี้ไหม
นะนี่1ใน19สายพันธุ์สัตว์ป่าสงวนของไทย Can be found in Thailand,
ขาจริง
Myanmar, China and some parts of Russia.
ดีนะเขา เปิดไฟให้ด้วยนะ
Right. ทั้งสองเพศจะมีเขาโค้งเหมือนพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยไหม
อุ้ย
The nature is darker than chickadees, right? มีจุดนะสีจะเข้มๆและถัดมา
ขวางหน้ารถเลยค่ะ
fallow มาแล้วครับผม
เฟลโล
and fallow deer เรียกมัน fallow มันจะมา fallow มา น่ารักมาก มันจะคล้ายๆกวางชิกะแต่ตามจะโตกว่า Bigger than American bison. Next, I take you to see nilgai, largest antelope in Asia that live in
นี่มันตัวเล็กจัง
ซ้ายมือนี่ครับซ้ายซ้ายลูกจิงโจ้เห็นหรือยัง Mother, she has Joey in the pouch too, but now it's hiding inside.
เฮ้ย น่ารัก
I see it's moving. After kangaroos, I take you to see tallest bird in Australia.
ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ก้อนหินนะแต่มันคือ
พอย่าไปไหนไม่รู้ไปแล่นที่อื่น แต่นี่ฮอนนอนเป็นหินอยู่นั่นนะ
แรดขาว
ฮอนฮอนฮอน
โอ้ มีชื่อด้วย
ฮอนอากาศมันดีฮะฮอนหลับหลับในงานหลับในเวลางานนะครับก็โดนจระเข้กินในสารคดีครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
อันนี้มาจากเคนยาแทนซาเนียตอนเหนือนะครับ ทุกวันนี้ก็ชื่อเล่นชื่ออ๋อเนี่ยนะชื่ออ๋อ
อ๋อ
เขาบอกข้ามแม่น้ำปุ๊บอ๋อ
อ๋อ
คนไทยรู้จักผิด
<laughs> อ๋อ
ก็เลยหน้าเหมือน Golden Retriever น่ารักไหม Okay, the first one I call him Golden because I think yeah, he looks like ดูดูดูเป็นฝูงตรงข้างหน้านู้นเลยอ่ะ เห็นไหม
โอ้
สุดยอด
ขวาง
ไปข้ามทางม้าลายตรงอุ้ย เห็นจ้าจ๋าเลย อ่
Zebras have very
โอ
ะ
brave heart.
้ใกล้มากเลย
Okay. They never scare. สู้ตลอดเพราะมันมีขาหลังที่รุนแรงนะครับในการที่จะถีบอะไรเงี้ยสัตว์สังคมมากๆนะมันจะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ๆหน่อย
อืม
เข้ามาก็พร้อมสหบาทานะไม่ต้องกลัวนะ ก็แค่เลียหัว ขอเงินมาลุกมา
<laughs>
ตัวใหญ่มาก
ถ้าเงินไม่มาก็ไม่มีกิน ชู mini heart ในลูกด้านหลังนะครับผมของของของอีกรอบหนึ่งก้มมาก้มมาก้มก้มก้มเออก้มก้ม
โอ้ย สวย
เออเห็นไหมใครกลัวก็เลียหน้าไปเลย เสื้อขาวแถวสองเนี่ย
เฮ้ย
มีเสื้อชมพูด้วยเอาล้อเล่น เงินมาทองมา
จับได้เหรอคะ
ได้แล้วตัวที่สองชื่อแบมแบม
อะไรนะ ตัวนี้ชื่อ
กงยูกับแบมแบมเนี่ยใช้เวลาสร้างเขาประมาณ 5ปีนะครับโครงการก็คือหม่ำหม่ำเท่งกระโหน่งนะเท่งโหน่งมานี่แล้ว
กูดู อันนี้มึงดู
ไอ้โง่
One more time, one more time. Three, two, one. หลับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะชนอยู่แล้วอ่ะ <laughs>
Move move move
เปิดไฟ
มานี่เร็ว หวังมานี่หวังตามมาเร็ว
ต้องเปิดไฟ
ตามมา
อุ๊ย
อันนี้แจ็คสันหวัง นี่คือวาตูซี่วัวเขาใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ The Watusi cow, largest one in the world. No, Watusi like a money of tribal people.
ตรงนี้มันมืดนะ แต่เห็นใน
Mundari tribal people
อุ๊ยอุ๊ย
South Sudan. โชว์ตัวหน่อยลูกยิ้มแย้มหน่อยยิ้มแย้มหน่อยลูก
อุ๊ยเขาให้ชมตั้งสองข้างเนี่ย สถานีหนึ่งแล้วก็สถานีที่สองได้สองอันเลยนะ ตอนแรกนึกว่าได้แค่สถานีเดียว
นี่ไม่เคยเข้ามาแล้วจริงมันลืมไปแล้วว่ามีสองจุด
อ่ะ จำไม่ได้ เมื่อกี้นี้ที่เราไปก็คือสวรรค์หน้า ตอนนี้เรากำลังจะไป Predator อันนี้ก็มาโซนที่สอง Predator ประจำที่เดิมมาข้างนั่งหน้าเนี่ย
นะคะไม่ต้องกังวลใจกันไปค่ะ เป็นไฮยีน่าที่มีขนาดใหญ่และค่อนข้างดุร้ายเลยในสายพันธุ์นี้สามารถล้มสัตว์
อ้าว
อ้าว
ใหญ่อย่างเช่นสิงโตได้ด้วยเพราะว่าอยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะประ
ฮะ
โอ้โห
มาณหลักร้อยตัว This is the spotted hyena is a large first time in the Africa zone.
100 ตัว
On the right side is the Nyala นี่เลยเขาไม่กัดนะคะไม่กัดค่ะไม่กัดเลยนะคะ นี่อยู่ไกลสักเล็กน้อยค่ะเล่นตัวกันด้วยนะคะด้านขวามือขนนุ่มมากเลยค่ะตัวนี้สำหรับตัว This is an antelope family. We have about two species of them. For the red ledgeway is an antelope inhabits and feed มี 20 ชั่วโมงเลยนะคะ อีก 4 ชั่วโมงก็จะตรวจตราอาณาเขตและออกหาคู่หน้าที่ในการออกหาอาหารจะเป็นหน้าที่ของเพศเมียค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่านกออกหรือว่าอินทรี
อาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลของออสเตรเลียและนิวกินีค่ะ ยังไม่หลับนะคะ นี่ยังไม่ใช่ท่าหลับของพวกเขาค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาหลับแล้วนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายกับนกไม่มีหัวค่ะ เขาจะหมุนหัวไปด้านหลังค่ะ และเอาหัวนั้นมุดลงไปนอนใต้ปีกหมุนคอได้ถึง 270 องศาเลย อันนี้ตัวนี้มีชื่อว่าหมีหมาค่ะ อีกชื่อหนึ่งเรียกเขาว่าหมีคนนะคะ The right side is the Malayan sun bear หมีหมาหรือหมีคนค่ะเป็นหมีที่มีขนาดเล็กที่สุดเลยในตระกูลหมีทั้ง
มี
8 ชนิดนะคะ
ขอบคุณค่ะ เสร็จสิ้นจบนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง จะมีรถกลับบ้านไหมเนาะ
อ้าว <chuckles>
ก็จี้ว่าโอเคนะ ดูตอนกลางคืนน่ะ มันไม่ร้อนด้วยไง แล้วก็ได้เห็นสัตว์ที่มันล่าสัตว์ตอนกลางคืน ข้อเสียมันก็คือแค่ว่ามันมืด <laughs> มันถ่ายรูปไม่ค่อยได้ มันถ่ายวิดีโอไม่ได้ เพราะว่ามันมืด เพราะฉะนั้นจะต้องมาเห็นกับตาเอง